สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะ งงว่าคลิปนี้มาได้ยังไงนะครับ คลิปนี้ตัดมาจากไลฟ์สดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่นต้นคลิปนะครับ คือคนมันเล่นเยอะในใน map นี้แล้วอยู่ดีมันก็หน่วงครับ เหมือนเน็ตช้าแต่เน็ตเน็ตผมก็ไม่ได้ช้านะผมวัดเมกวัดอัปโหลดอะไรหมดแล้วนะ นี่นะครับช่วงบ่นต้นคลิป
ทำไมมันเป็นแบบนี้ หรือว่าเน็ตผมช้า มันก็ไม่น่าใช่นะ ผมเช็คดูแล้วมันมันก็ไม่ช้านะ มันเป็นไรเหมือนกันนะ ลงมา เพื่อนอยู่เนี่ย ดูดิ skill ก็ใช้ไม่ไม่หน่วงหน่วงอ่ะ เหมือนเซิร์ฟ ping หรือผม ping วะ
แล้วก็ช่วงเวลหนึ่งถึงเวลเก้าสิบผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ผมเพิ่งเข้ามาไลฟ์ช่วงเวลเก้าสิบไปถึงร้อยห้าสิบมั้งครับ แล้วก็ติดตามรับชมได้เลยครับผม ซึ่งตอนที่ผมเข้ามาก่อนจะเปิดไลฟ์คือมีคนให้ผลปีศาจผมมานะ เป็นผลไฟนะ อยู่ดีเขาก็เอามาให้เลย ผมกำลังฟาร์มอยู่ดีๆ ก็ดีเหมือนกันนะผมไม่ได้เสียตังค์ซื้อผลปีศาจ
ก็มีคนเอามาให้เฉย แล้วก็อันนี้คือผลอะไรผมอยากรู้อะ กินผลไม้โชว์เลยอะ ปึ๊บ เหี้ยตกใจหมด ผลไฟนี่เหรอ กินนะ มันคือผลไฟ มันคือผลไฟ โอ้ คือได้มาโดยบังเอิญอะ บังเอิญทุกอย่างอะ
ได้หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มคนเดียวแบบเงาๆไปอะครับ
โดนไป ชอบอยู่ตรงกลางนะใช่ไหม จัดให้ เรียบร้อย ยาวไปอะคืนนี้ยาวไป กูได้ อี พี ทีละแสนห้าเลยวะ ตอนนี้อยู่อยู่ตรงนี้ถึงเวลเท่าไหร่น่าจะร้อยยี่ป่ะ ค่อยให้ไปเกาะต่อไป อืมมันมีตัวตกข้างล่างอีก ไปนู้น โอ้โหพี่หมีเกิดแล้วยายา รอก่อนพี่หมีรอก่อน มันให้เราภารกิจอะไรวะ
ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมขัดใจกับกระบองผมมากเลยอะเพราะว่ามันตีแล้วมันผลัก monster ไปทางอื่นแล้วมันฟาร์มยาก
โอเค เสร็จแน่ หมายถึงเราอะเสร็จแน่ นะ อืมขนาดฮาคินะ เนี่ยถ้าใช้ผลปีศาจไว้จะได้เปรียบ โอ้ กด skill ช้าไปเมื่อกี้ โดนเลย เดี๋ยวใหม่ ช้าเกินเมื่อกี้ อืมแลกกันแลกไม่ได้ ตีที เกือบตาย ไม่กด skill ช้าจังวะ ไม่ไหวแล้วนะ อย่าให้พี่ต้องเปิดโหมด god น้อง เอ๊ะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ร้อย
พอผมถึงเวล ร้อยยี่สิบ แล้วผมก็เลยตัดสินใจไปฟาร์มที่เกาะหนวดขาว
อะ น่าใช่อะ เชฟอยู่เกินก่อน ฮิปฮิปฮิป ใส่ฮาคิเข้าไป โอ้ไข่มาค่าหัวไข่ปะเนี่ย ร้อยยี่สิบ ตรงไหนอะ แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
เนื่องจากความไม่ได้เล่นนานก็เลยอาจจะดูมึนๆงงๆไปหน่อยนะครับ
มอนเตอร์อยู่ไหนอะ หลังเกาะ บ้าเกาะก็มีแค่นี้ ตีผมเข้ายัง ร้อยยี่สิบ โอ้ตีผมไม่เข้าแล้ว ความสบายเบลอหน่อย อ๋อมีสองฝั่งใช่ไหม เราฟาร์มฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ แต่กลัวอย่างหนึ่งอะกลัวมันตกทะเลกันอะเวลาผมทุบอะ เนี่ย เนี่ย ตายคู่ไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ สวัสดีครับมาเด เชี่ยกระเด็นอย่างไกลอ่ะ เจออีกตัวหนึ่ง มันชอบหายกันนะ เอออยู่ในซอกในหลืบอะไรตัวนี้ โดนเลย
ผมว่ากระบองผมมันเริ่มไม่ไหวแล้ว ผมว่ามันฟาร์มยาก ผมก็เลยตัดสินใจไปซื้อสองดาบดีกว่า
ร้อยสามสองอันนั้นร้อยแปดเอ็ด มันก็ห่างกันแต่มันก็ได้อยู่อะ ยังดีกว่าเราไปตีแบบนั้นมันเสียเวลา
ผมเวลครบร้อยห้าสิบแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจไปฟาร์มเกาะลอยฟ้าเลยดีกว่า
อ้าว แต่ก่อนเคยมาทำภารกิจอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร ฉันให้ใช้เวลาในการไปเซิร์ฟเวอร์ทุกครั้งอ๋อฮะ คูห้าแสนเปลี่ยนเผ่า เออแล้วเราอยู่เผ่าอะไรวะ ไม่อยู่เผ่ามนุษย์หรือปะ F ทำไมมันขึ้นไม่ได้
ฟังจากเสียงทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ตอนนี้ว่าผมโคตรง่วง บอกเลยว่าโคตรง่วงตอนนี้
เอาไหมเอาใหม่ ขึ้นได้ดิ ขึ้นมาแล้ว เออเซฟจุดเกิดทันที โอเค ดู quest สิ อืมไม่เท่าไหร่ร้อยห้าสิบหรอ ได้สองพันสองได้ปะ อันนี้ขายอะไรอ่ะ มีปลายแหลม อู้มีแต่แพงๆไอ้เหี้ยแต่แต่เราก็ต้องซื้อเพราะเราเล่นสายดาบอยู่แล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวผมสอนวิชาไปฟาร์มยังไง เดี๋ยวสอนนะ F F นี่นี่ถ้าทุกคนจะไปฟาร์ม ตัวเวลเท่าไหร่วะไม่รู้อ่ะ นี่ทำทำแบบนี้ และเราก็จะมาสู่ตรงนี้ นี่เท่าไหร่สี่ร้อย ลงแล้ว เรียกตัวอะไรนะตัวใช้สายฟ้า จะอยู่ตรงนี้ ลองพามาดูก่อน จะเป็นบอสอะ ลืมชื่อเนาะ นู่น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  พาไปดู โอ้ห้าร้อย นี่ ยิง เห็นไหม ยิงทักทายหน่อย ปุ๊บโอ้โอ้วิ่ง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  ไม่ทันหรอก จะบอกให้ ไปแล้ว แล้วเวลากลับใช่ไหม ก็ตรงนี้เลย ไบเซนโตไบเซนโตเดี๋ยวเราซื้อดาวของเขานี่ข้างล่าง ข้างล่างนี่คือของเรา จะมีสองเกาะ แอปซอรี่ เห็นไหม มีฮาคิหรือเปล่า ไม่มีนะ นี่นี่เวลาฟาร์มเราก็ฟาร์มแล้ว ปุ๊บ สี่ตัวใช่ไหม ปึ๊บ มันจะสองเวฟเราจะเสร็จพอดีมาเนี่ยออกมาออกมาออกมา พวกนี้ออกมา อู้ เสียงเจ้าทะเลแล้ว เนี่ยถ้าถ้าผมใช้ไอ้ ดาบค้อนมานั้นมาใช้มาฟาร์มแบบเนี้ย ตัวมันจะตกไปข้างล่างแล้วมันจะทำให้เราเสียเวลา ใช้แบบนี้ไม่ไม่ไม่เสียเวลาถึงจะเบาไปหน่อยแต่ไม่เสียเวลา ต้องระวังให้ดีนะผมบอกเลย สามตัวพอ แต่ถ้าเราต้องการแบบเลเวลดาบเอาอะไรเราเอาสี่ตัวไปเลย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยว มามา แล้วเวลาขึ้นไปถ้าถ้าเราไม่อยากเสียเวลานะ นี่เลย จบ ทำอยู่อย่างเงี้ย ทั้งวันนะ ผมรับภารกิจใหม่ โอเค
สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สามารถเข้ามาติดตามชมไลฟ์สดได้ สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ของทุกวันนะครับ บ๊ายบาย